ของคุณปูวิชุดาเสมือนหนึ่งว่าเป็นคนคนเดียวกันอย่างเชื่อจริงๆว่าประวัติของคุณปูวิชุดาสวนสุวรรณเป็นใครอย่างไรมาเชิญชม
ชื่อเสียงที่เธอได้รับอย่างรวดเร็วทำให้ครอบครัวของปูวิชุดามีความเป็นอยู่ดีขึ้น
ไม่ได้ไปด้วย
จากที่อาศัยอยู่ในห้องเล็กๆของแฟลตคลองจันทน์ปูตั้งใจว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เธอเพียรเก็บออมมาร่วมล้านบาท ในระยะเวลาเพียงปีกว่า เธอจะนำมาซื้อบ้านใหม่ให้พ่อแม่และน้องชายได้อยู่อย่างสบาย แต่ปูยังไม่ทันสานฝันของเธอให้เป็นจริง เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ระหว่างที่ปูเดินทางจากคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา มุ่งหน้ากลับแฟลตคลองจันทน์รถปูพังยับกระเด็นเข้าข้างทาง ส่วนตัวเธอได้รับบาดเจ็บสาหัส โดยเฉพาะใบหน้าด้านขวา เจ้าหน้าที่พยายามงัดร่างของเธอออกมา เพื่อนำตัวส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด แต่สายเกินไป ลมหายใจอันรวยรินของปู ดับลงก่อนที่จะถึงโรงพยาบาลเพียงไม่กี่นาที ญาตินำร่างของเธอไปบำเพ็ญกุศลที่ศาลาสามวัดลาดพร้าว มีดาราศิลปินชื่อดังและแฟนละครนับร้อยมาร่วมไว้อาลัย ต่อการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของนางเอกที่ชื่อปูวิชุดาสวนสุวรรณ เป็นเวลา สิบเจ็ด ปีแล้วที่วงการบันเทิงสูญเสียนักแสดงดาวรุ่งอย่างปูวิชุดาไป จนปีนี้
โอ้ยปื๊ด
ครอบครัวสวนสุวรรณมีทายาทสองคนจากน้องชายของปู ซึ่งมีเรื่องเล่าจากคนรอบข้างว่าปูมาเกิดใหม่ เป็นลูกสาวของบอยน้องชายของเธอ และเชื่อหรือไม่ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ระลึกชาติได้ โดยเชื่อกันว่าชาติที่แล้วเธอก็เคย